สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดลำปาง มีแนวทางเพื่อช่วยเหลือเด็กเยาวชนอย่างไร
เราจะจัดโครงการโครงการหนึ่งขึ้นมาครับ โดยชื่อโครงการว่าโครงการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลลำปางหลวงครับ ซึ่งในโครงการนี้ครับผมวางแผนว่าเราจะมีทั้งหมด สิบสาม กิจกรรมครับ ซึ่ง สิบสาม กิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ไม่ซ้ำกัน หรืออาจจะคละๆกันบ้างในในส่วนของกิจกรรมนะครับผม เราจะไปมุ่งเป้ากลุ่มเป้าหมายของเราครับ คือเด็ก และเยาวชนทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านทั้ง สิบสาม หมู่บ้านครับ เราจะมีเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบ คน ซึ่ง ยี่สิบ คนเนี่ยครับ เราจะมีทางด้านเด็กและเยาวชน และเด็กที่ออกนอกจากกรอบการศึกษานะครับ
แล้วโครงสร้างของคณะทำงานมีหุ้นส่วนเป็นใครบ้าง
ทีมของเรานะครับที่จะลงไปทำเนี่ยครับเรามาจากคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดลำปางเป็นวิทยากรเลยนะครับ ซึ่งมาจากการคัดเลือกของประธานคือตัวผมเองนะครับผมซึ่งเด็กส่วนนี้ครับเป็นเด็กที่อยู่ในโรงเรียนมีความพร้อมนะครับที่จะมาพัฒนาแล้วก็เป็นต้นแบบของเยาวชนครับผมแต่อีกสิบคนเนี่ยมาจากโรงเรียนชุมชนวัดท่าลำปางหลวง ซึ่งยังเป็นเด็กอยู่เราก็จะให้น้องๆเนี่ยครับมาดูงาน และรุ่นพี่อีกสิบคนเนี่ยจะมาเป็นวิทยากรหลักในด้านของฝ่ายคณะบริหารของเราจะเป็นวิทยากรหลัก
ทั้ง สิบสาม พื้นที่จะลงไปทำกิจกรรมอย่างไรบ้าง
สัปดาห์นี้ครับเป็นของ ชุมชนบ้านลำปางหลวงนะครับ สัปดาห์ที่สองเป็นบ้านม้าเหนือ สัปดาห์ที่สามเป็นชุมชนบ้านม้าใต้อะไรอย่างเงี้ยครับ ผัดกันทั้ง สิบสาม สัปดาห์เนี่ยเราจะลง สิบสาม หมู่บ้าน โดยคณะบริหารของเราเป็นวิทยากรอะไรอย่างเงี้ยครับ จัดกิจกรรมทั้ง สิบสาม กิจกรรม จุดประสงค์ของเราคือพัฒนาศักยภาพเด็ก ให้เด็กได้มีพื้นที่ในการแสดงออกครับ ส่วนที่สองครับเราจะเก็บข้อมูลครับ จากการที่ได้มาทำงานร่วมกับอบทนะครับผม ผมก็เลยอยากจะทำแบบคล้ายๆเป็นแบบระบบระบบหนึ่งขึ้นมาที่จะมีข้อมูลของเด็ก เด็กคนนั้นคนนี้ชื่ออะไร พ่อแม่หย่าร้างกันหรืออาศัยอยู่กับใคร เรียนอยู่ไหม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่เท่าไหร่ อยู่ออกนอกการศึกษาไหม หรือทำงานแล้ว มีภาวะตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นข้อมูลพื้นฐาน ซึ่งเราจะเก็บรวบรวมทั้ง สิบสาม หมู่บ้านเนี่ยครับ มาเป็นข้อมูลเพื่อใช้ตอบคำถาม พมจ.อะไรเงี้ยครับ ลงพื้นที่เราก็จะได้บอกว่าเออเนี่ยนะ เรามีเด็กเท่านั้นเท่านี้ที่ต้องได้รับความช่วยเหลืออะไรครับ ก็จะเป็นความสะดวกแล้วก็เป็นการช่วยเหลือที่เข้าถึงได้ง่าย